สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับหนังสือเกี่ยวกับความคิดครับ Mindset ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา แล้วเราเนี่ยมาเรียนรู้กันว่าความคิดเนี่ยมันจะเปลี่ยนชะตาชีวิตเราได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงความคิดอยู่สองแบบครับ กรอบความคิดแบบตายตัว หรือที่เรียกว่า fixed mindset อีกแบบหนึ่งก็คือกรอบความคิดแบบเติบโต growth mindset การที่เราเนี่ยมีกรอบความคิดแบบตายตัวหรือ fixed mindset หมายถึงการที่เราเชื่อว่าคุณสมบัติของตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณต้องพิสูจน์ตัวเองว่าคุณมีสติปัญญา บุคลิก หรือศีลธรรมในระดับที่มากพอหรือเปล่า และคุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ได้ขาดคุณสมบัติพื้นฐานที่สุดเหล่านี้ บางคนถูกเลี้ยงดูมาให้ยึดติดกับกรอบความคิดนี้ ตั้งแต่อายุยังน้อย คนที่มี fixed mindset จะหลีกเลี่ยงความท้าทาย จะเบี่ยงเบน ไม่ชอบความยากลำบาก ไม่ชอบต่อสู้ ไม่ชอบปัญหาและอุปสรรค และก็เป็นคนที่ยอมแพ้ง่ายด้วยนะครับ มองว่าความตั้งใจและความพยายามเนี่ย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก มันไม่มีคุณค่า จนกระทั่งไม่ได้ใส่ใจคำแนะนำตักเตือนจากใครก็แล้วแต่ ที่มันอาจจะมีประโยชน์กับตัวเอง แต่ทว่าก็จะมีคนที่คิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันพัฒนาได้ด้วยความพยายาม คนเหล่านี้เขาเรียกว่ามีกรอบความคิดแบบ growth mindset หรือความคิดแบบเติบโต ซึ่งคนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโต คือคนที่เขาเชื่อว่าตัวเองเนี่ยพัฒนาไปต่อได้ ถึงแม้ว่าคนเราจะเกิดมาแตกต่างกัน จากพรสวรรค์ ต้นทุนชีวิต ความสนใจอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาเชื่อว่าเราทุกคนเปลี่ยนได้ด้วยจากความพยายามและประสบการณ์ สรุปก็คือคนที่มี growth mindset เนี่ยเขาจะเชื่อมั่นในตัวเองว่าศักยภาพบางอย่างเนี่ยมันสามารถสร้างได้ แล้วคุณล่ะครับ มีความคิดอะไรระหว่าง growth mindset กับ fixed mindset คนที่มี growth mindset ส่วนใหญ่จะมีต้นแบบ เพราะว่าพวกเขาเชื่อในศักยภาพ เวลาที่เห็นต้นแบบของพวกเขาเนี่ยมีศักยภาพ ได้ผลลัพธ์ตามที่คนที่มี growth mindset ต้องการ พวกเขาเนี่ยจะถือว่าคนเหล่านั้นเป็นไอดอลเลยทีเดียว พวกเขาเชื่อว่าความฉลาดสามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายาม พวกเขามักจะลงทุนกับการเรียนรู้ และทุกครั้งเนี่ยที่มันเป็นไปไม่ได้ หรือล้มเหลวหรือมีปัญหา พวกเขาจะไม่มองว่าตัวเองล้มเหลวหรือทำไม่ได้ แต่พวกเขาจะคิดว่าพวกเขากำลังเรียนรู้อยู่ต่างหาก ปัจจัยหลักที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยเกิดความเชี่ยวชาญในอะไรบางอย่างก็คือ การจัดการบางอย่างยังมีจุดมุ่งหมายครับ เพราะฉะนั้นการประเมินทุกสถานการณ์ และการกล้าเผชิญหน้ากับมัน เป็นสิ่งที่คนที่มี growth mindset จะทำกันนะครับ เพราะพวกเขาเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ พัฒนาได้ เพียงเปิดใจ ทุกอย่างก็เรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จะไม่บิดเบือนตัวเอง แล้วก็เปิดใจเรียนรู้ ความล้มเหลวต่างๆที่เจอเป็นเพียงบทเรียน เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้มักจะชอบเพิ่มศักยภาพของตัวเอง เช่น เข้าสัมมนา อ่านหนังสือ เป็นต้น และคนเหล่านี้เนี่ยจะเรียกว่าคิดบวกก็ได้นะครับ ไม่โทษตัวเอง ไม่โทษใคร แต่ว่าจะเรียนรู้มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีความสามารถแค่ไหน ความพยายามจะเป็นตัวจุดชนวนและเปลี่ยนมันให้สำเร็จ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มี growth mindset ครับ คนที่มี fixed mindset ในขณะที่ผิดหวังในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น จะรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกปฏิเสธ ไม่มีคุณค่า และแน่นอนพวกเขาจะยอมรับไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่ในขณะที่ถ้าเกิดว่าคุณมี mindset ที่เรียกว่า growth mindset เมื่อมีความผิดหวังเข้ามา เขามีเพียงแต่การเรียนรู้และทำให้ดีมากขึ้น ไม่โทษตัวเอง ไม่โทษใคร คนที่มี fixed mindset กลัวการล้มเหลว คนที่มี growth mindset จะไม่กลัวความล้มเหลว เพราะว่าหากล้มเหลวก็ยังเข้าใจว่าเรายังมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองใหม่ และบางครั้งเนี่ยอาจจะมองว่าเราอาจจะยังขาดศักยภาพอะไรบางอย่าง เราก็แค่เรียนรู้เพิ่ม และเพิ่มเติมมันแค่นั้นเอง จงอย่ากลัวความล้มเหลวมากเกินไป เพราะว่าทุกอย่างนั้นมันทำให้เราเติบโต ความล้มเหลวมีคุณค่า เราเติบโตจากความล้มเหลวมากกว่าความสำเร็จ อย่ากลัวที่จะลงมือทำในสิ่งที่เรายังไม่มั่นใจ เพราะความกลัวนี้อาจจะปิดกั้นเรา ไม่ให้เราเนี่ยทำสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง คนที่มี fixed mindset จะรู้สึกว่าตัวเองชาญฉลาด เมื่อทำบางสิ่งบางอย่างได้ดี ในขณะที่คนที่มี growth mindset จะทำให้เรารู้สึกฉลาดตอนที่พวกเขาได้เรียนรู้ คนที่มี fixed mindset จะเชื่อว่าความสำเร็จมาจากพรสวรรค์ ความพยายามเนี่ยมันไม่มีคุณค่าอะไรเลย ในขณะที่คนที่มี growth mindset จะเชื่อว่าความสำเร็จมาจากความพยายาม คนที่มี fixed mindset เขาอยู่เพื่อความสำเร็จมากกว่าการเติบโต ชอบคิดว่าตัวเองเก่ง แล้วก็เหนือกว่าคนอื่น เป็นที่หนึ่ง เป็นต้น ยอมแพ้ไม่เป็นจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ในขณะที่คนที่เขามี growth mindset เขาจะเลือกการเติบโตมากกว่าความสำเร็จ และพวกเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตและสร้างความสำเร็จ เพื่อไปพิสูจน์ตัวเองให้กับใคร ถ้าเขาจะรวยก็เพราะว่าเขาอยากรวย ไม่ใช่รวยเพราะว่าให้คนอื่นเห็นนะครับ ข้อเสียของคนที่มี fixed mindset นะครับ อาจจะเสียโอกาสดีๆ จากการประเมินความสามารถของตัวเองต่ำไป คือบางครั้งเนี่ยเราสามารถพัฒนาบางจุดได้ บางคนอาจจะเก่งศิลปะ แต่บางครั้งเนี่ยพอมาเรียนรู้ตรรกะ เขาก็คิดว่าเขาพัฒนาไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณให้โอกาสตัวเองเรียนรู้นะครับ สักระยะหนึ่ง โอป้าเชื่อว่าคุณก็ทำได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียคือพวกเขาเนี่ยจะไม่เปิดรับโอกาสก็ว่าได้ครับ การที่เราเนี่ยไม่เปิดรับโอกาส มันก็จะบั่นทอนโอกาสดีๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับ เพียงแค่เราคิดว่าพรสวรรค์เนี่ยมันทำให้เราสำเร็จ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะมี growth mindset มากกว่านะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนที่เปิดใจแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ดีมากขึ้นเลยนะครับ ชีวิตของเราทุกวันนี้เป็นผลลัพธ์มาจากสิ่งที่เรียกว่าความคิด เพราะฉะนั้นเราคิดและเชื่ออย่างไร เราก็จะได้ผลลัพธ์จากความคิดนั้น การที่เราจะเปลี่ยนชีวิตจะต้องเปลี่ยนแปลงความคิดและความเชื่อ จึงจะเปลี่ยนโลกภายนอกได้ เชื่อเถอะครับว่าเราทำทุกอย่างได้มากกว่าที่เราคิด อย่ากลัวความล้มเหลวจนเกินไป เพราะว่าความล้มเหลวเนี่ยมันมีคุณค่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มี growth mindset ความล้มเหลวจะมีค่ามากครับ เพราะว่ามันทำให้คุณรู้สึกเติบโต แล้วก็ยังไปต่อได้อีก เพราะว่าคุณจะรู้ว่าอะไรยังขาดไป และอะไรเนี่ยที่ต้องเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัวที่จะคิดครับ ให้เรากล้าคิดไปเลยว่าเราฝันใหญ่ เราอยากจะเป็นอะไร เราอยากจะทำอะไร เราอยากจะท้าทายตัวเองมากเท่าไหร่ หน้าที่สำคัญของเราก็คือ รีดศักยภาพที่แท้จริงของเราออกมาให้มากที่สุดนะครับ ที่เราเนี่ยทำอะไรบางอย่างแล้วเป็นไปไม่ได้ ก็เพราะว่าความคิดของเราครับ ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากแค่ความเก่ง skill ในโลกภายนอก แต่บางครั้งเนี่ยบางคนก็ลืมให้คุณค่ากับความคิดของเรา เพราะฉะนั้นจงให้คุณค่าของคุณเนี่ยกับการเรียนรู้ความพยายามมากกว่าที่จะรอคอยพรสวรรค์ที่มาแต่กำเนิดนะครับ คือบางคนเนี่ยโชคดีหน่อยก็อาจจะมีพรสวรรค์ตั้งแต่เกิด แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่สำเร็จจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณล้มเหลวหรือกำลังเจออุปสรรค ให้บอกตัวเองว่าฉันทำได้ ให้คุณเนี่ยใช้ growth mindset เข้าไปนะครับ เพราะว่าคนที่มี fixed mindset เนี่ยพวกเขาเนี่ยจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ เวลาที่ล้มเหลวพวกเขาก็จะบอกตัวเองว่า ฉันเนี่ยมันก็แค่ไอ้ขี้แพ้ ฉันเป็น loser ฉันเป็นคนล้มเหลว ฉันมันไม่ดีพอ ฉันมันไม่เก่ง เป็นต้น ก็อย่างที่บอกนะครับ คนที่มี fixed mindset เนี่ยไม่ได้อนุญาตให้ตัวเองเนี่ยได้เปิดรับสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเชื่อเถอะครับว่าการที่คุณเจออุปสรรค เรียนรู้หรือล้มเหลวในบางครั้ง มันอาจจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้ คือคนเราเนี่ยเกิดมามีพรสวรรค์เป็นเรื่องดีครับ แต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น คุณจงเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณพยายามมากพอ คุณไม่หยุดเรียนรู้ แล้วคุณเนี่ยก็เติมความรู้อยู่เสมอ คุณก็จะสามารถเนี่ยที่จะมี skill และความคิดควบคู่กันไป เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จ บางครั้งเนี่ยอย่าเผลอเลอกับพรสวรรค์นะครับ ให้เราคิดว่าเราเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว เรียนรู้ได้อยู่เสมอนะครับ มาถึงตรงนี้อาจจะทำให้ทุกคนนะครับได้พิจารณาว่าเราเนี่ยกำลังมี growth mindset หรือว่า fixed mindset ในการใช้ชีวิตกันแน่ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เรากำลังมี fixed mindset อยู่ ก็ค่อยๆให้เราเนี่ยฝึกที่จะมี growth mindset ครับ มาดูกันต่อเลยครับว่าคนที่มี fixed mindset และ growth mindset เนี่ยเขามีความแตกต่างกันอย่างไร เพื่อให้คุณพิจารณาว่า ตอนนี้คุณอยู่ใน mindset แบบใด และคุณจะแก้ไขมันอย่างไร คนที่มี fixed mindset เขาจะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยทำได้เลย แล้วก็มั่นใจว่าประสบความสำเร็จ ในขณะที่คนที่มี growth mindset เขาจะเชื่อว่าการที่จะเก่งขึ้นได้นั้น เขาต้องเรียนรู้ก่อน เขาต้องพยายาม เขาจะเต็มใจกับความท้าทาย ให้ตัวเองเนี่ยเติบโตมากขึ้น และพร้อมทำในสิ่งที่ยากกว่า แต่คนที่มี fixed mindset ครับ พวกเขาเนี่ยไม่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ พวกเขาเนี่ยไม่กล้าลงทุนกับความเสี่ยงหรอกครับ เพราะพวกเขาเนี่ยไม่อยากจะรู้สึกผิดพลาด พวกเขาไม่อยากจะมีจุดอ่อนกับตัวเอง แต่ในขณะที่คนที่มี growth mindset เนี่ย เขาจะลองเสี่ยงทำสิ่งใหม่ เขาจะมองว่ามันเป็นความท้าทาย และมาทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าฉันกำลังเติบโตเป็นต้นครับ คนที่มี growth mindset จะรู้สึกตื่นเต้น เวลาที่พวกเขาได้เรียนรู้ แล้วก็เพิ่มศักยภาพของตัวเอง แต่คนที่มี fixed mindset เนี่ย พวกเขาจะไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยครับ พวกเขาจะเฉยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต่างกันก็คือ ความตื่นเต้น ความท้าทาย เห็นไหมครับว่า แค่คนเราเนี่ยมี growth mindset กับ fixed mindset ที่แตกต่างกัน คนบางคนจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ตื่นเต้น ไม่ชาญฉลาด หรือบางคนก็อาจจะคิดว่าตัวเองมีความสามารถพอ ทุกอย่างนะครับ มันก็อยู่ที่ว่าเรามี mindset ด้านไหนมากกว่ากัน สำหรับคนที่มีกรอบความคิดแบบตายตัวหรือ fixed mindset เขาจะคิดว่าความพยายามเนี่ยมีไว้สำหรับคนไร้ความสามารถเท่านั้น คนที่มีกรอบความคิดตายตัวบอกว่า ถ้าคุณต้องพยายามทำอะไรสักอย่าง แสดงว่าคุณเนี่ยไม่เก่งเรื่องนั้น นั่นแหละครับ คนที่มี fixed mindset เขาคิดกันแบบนี้ การที่เราจะฝึกพัฒนากรอบความคิดอาจจะฝึกได้ดังนี้ ลองนึกถึงคนที่เป็นฮีโร่ในสายตาคุณ คุณคิดว่าคนคนนั้นมีความสามารถพิเศษ และประสบความสำเร็จได้โดยแทบไม่ต้องพยายามหรือเปล่า ทีนี้ให้คุณเนี่ยลองค้นหาข้อมูลดูว่า พวกเขาต้องพยายามมากแค่ไหน กว่าจะประสบความสำเร็จ จากนั้นคุณก็แค่ชื่นชมพวกเขาให้มากยิ่งขึ้นครับ ลองนึกถึงตอนที่คนอื่นทำผลงานได้ดีกว่าคุณ และคุณทึกทักเอาเองว่าพวกเขาชาญฉลาด ทีนี้คุณลองมาคิดว่าพวกเขาแค่มีกลยุทธ์ที่ดีกว่า เรียนรู้ด้วยตัวเองมากกว่า ฝึกฝนหนักกว่า และพยายามฝ่าฟันอุปสรรคด้วยตัวเอง จากนั้นก็บอกตัวเองว่าคุณก็ทำแบบนั้นได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ มีสถานการณ์ที่คุณทำเรื่องโง่ๆ เพราะไม่ได้ใช้สติปัญญาให้ดีหรือเปล่า คราวหน้า ถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอีก จงใช้กรอบความคิดแบบ growth mindset โดยนึกถึงการเรียนรู้และพัฒนา ไม่ใช่คำตัดสินหรือโทษคนอื่น จากนั้นก็ยึดมั่นในกรอบความคิดนี้เอาไว้ คุณเคยจัดกลุ่มให้ลูกๆหรือเปล่า เช่น ลูกคนนี้มีความเป็นศิลปิน ลูกคนนี้มีความเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นต้น คราวหน้า ถ้าคุณทำแบบนี้อีก ให้จำไว้ว่า มันไม่ได้ส่งผลดีต่อลูกของคุณ ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณทำจะเป็นการชื่นชมพวกเขาก็ตาม อย่าลืมงานวิจัยที่ระบุว่า เด็กที่ได้รับคำชม ของเรื่องความสามารถที่มี ไอ คิว ลดลง จงหาวิธีชื่นชมพวกเขา โดยใช้กรอบความคิดแบบพัฒนาหรือ growth mindset ได้ กรอบความคิดแบบพัฒนาหรือ growth mindset ได้ทำให้คนเราใช้และพัฒนาสมองได้อย่างเต็มที่ แม้กระทั่งคนที่ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มคนที่ไม่เก่งก็ตาม เพราะว่าคนที่มีกรอบความคิดแบบนี้ จะปราศจากข้อคิดและความคิดที่จำกัด คือพวกเขาเนี่ยจะไม่รู้สึกว่ามีข้อจำกัดในชีวิตเลย ทุกอย่างมันเป็นไปได้เป็นต้น ความรู้สึกไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังเหมาะกับอะไรบางอย่างหรือเปล่า เพราะความเชื่อที่ว่าคนอื่นสามารถกำหนดตัวตนของพวกเขาได้ คนที่มี growth mindset แม้ว่าจะเจองานหนักเท่าไหร่ ก็จะใช้ความพยายามสุดความสามารถ ไม่กลัวผลลัพธ์ ไม่กลัวความล้มเหลว ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างมันไม่เคยมีขีดจำกัด ก็แค่ยินดีเปิดรับการเรียนรู้ แต่คนที่เป็น fixed mindset เนี่ย พวกเขาเนี่ยจะชื่นชมมากกับคนที่มีผลลัพธ์ เคยเห็นไหมครับในองค์กรของคุณ เวลาที่มีคนได้ดิบได้ดีเนี่ย โอ้โห ชมกันใหญ่เลย นั่นแหละครับ จะชมเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยมีผลลัพธ์ แต่ถ้าไม่มีผลลัพธ์พวกเขาก็แค่มองว่าพวกนั้นไม่เก่งครับ ส่วนนักกีฬาที่มี fixed mindset เขาคือคนที่อยากจะอยู่เหนือกว่าใครๆ อยากเป็น number one ครับ อยากได้ที่หนึ่ง คือถ้าแพ้เนี่ยรับไม่ค่อยได้เลย แต่คนที่มี growth mindset เนี่ย เขาจะพัฒนาการซ้อมตัวเองให้เก่งขึ้น คือไม่เคยหยุดซ้อมก็ว่าได้ครับ พวกเขารู้สึกว่ามีความสุขในการพัฒนาตัวเอง พวกเขารู้สึกว่าไม่มีอะไรที่เป็นเบอร์หนึ่ง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีคนอื่นที่เขาพัฒนาและเก่งขึ้นมาก็ได้ เพราะฉะนั้นคนที่มี growth mindset เนี่ยเขาจะขยันฝึก ขยันพัฒนา ขยันซ้อมมากเลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงนักธุรกิจบ้างล่ะ หรือผู้บริหาร ถ้าเกิดว่าเป็นผู้บริหารเนี่ยที่มี fixed mindset พวกเขาเนี่ยจะภูมิใจในตำแหน่งตัวเองมากเลยครับ คือบ้าอำนาจอ่ะ ให้เราเข้าใจง่ายๆเนาะ เหมือนคนบ้าอำนาจไม่ฟังใครเลย แต่คนที่เขามี growth mindset เนี่ย พวกเขาเนี่ยจะทำงานกับทีมได้ดีมากเลยครับ พวกเขาจะรับฟังคนอื่น จะระดมสมอง อันนี้เป็นต้น แล้วก็ยินดีรับ feedback ด้วยนะครับ เพื่อให้ธุรกิจเนี่ยไปได้ต่อ ส่วนคนที่มีชีวิตคู่เนี่ย คนที่มีแฟนหรือคู่สามีภรรยาที่มี fixed mindset เขาบอกว่าถ้าเกิดมาคู่กันก็ไม่ต้องใช้ความพยายามในการปรับตัวหรอก เดี๋ยวก็ปรับตัวเข้ากันเองได้นั่นแหละ แต่คนที่มี growth mindset ครับ เขาเชื่อว่าเรา ห้าสิบ เขา ห้าสิบ ทุกคนเนี่ยจะต้องสามารถปรับปัญหา แล้วก็ปรับการที่จะอยู่ด้วยกันได้ครับ คู่ชีวิตเนี่ยที่มี growth mindset จะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่พวกเขาเนี่ยเห็นข้อผิดพลาดของกันและกันเนี่ย พวกเขาจะช่วยกันแก้ไข ไม่โทษ ไม่เหวี่ยงกันครับ และพวกเขาเนี่ยต่างฝ่ายต่างส่งเสริมกันและกัน แล้วก็จะไม่ปฏิบัติกับอีกฝ่ายด้วยความโกรธ และก็โทษนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนไปทำสิ่งที่มีประโยชน์แทน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีแฟนหรือคู่สามีภรรยา แบบคนที่มี growth mindset ก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความเป็นผู้นำแล้วก็กรอบความคิดแบบตายตัวบ้างนะครับ คนที่คิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะตัวจริง อย่างคนที่มีกรอบความคิดแบบ fixed mindset เขาจะไม่ต้องการทีมงานที่เก่งกาจ คนกลุ่มนี้เนี่ยอยากเป็นปลาใหญ่เพียงตัวเดียว เพื่อที่เวลานำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนรอบตัว พวกเขาจะได้รู้สึกโดดเด่นเหนือคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนมากที่มี fixed mindset เนี่ยพวกเขาจะชอบมากครับที่จะโอ้อวดในสิ่งที่พวกเขามี แล้วก็จะชอบตอกย้ำคนอื่นอยู่เสมอว่า พวกเขาเนี่ยเหนือกว่าใคร แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นบริษัทนะครับที่มีคนเหล่านี้ที่มี fixed mindset คุณก็แค่ให้พื้นที่ให้พวกเขาเนี่ยได้ขึ้นเวทีได้โอ้อวดเรื่องนี้ แต่สิ่งสำคัญครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทเป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของกิจการ แล้วมีลูกน้องแบบนี้ที่เป็น fixed mindset เนี่ยเราก็ต้องรู้วิธีบริหารด้วยนะครับ คือบางคนเนี่ย fixed mindset หนา บางคนเนี่ย growth mindset หนา คือมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะ คนที่มี fixed mindset เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่ดีเสมอไปนะครับ บางเรื่องเนี่ยถ้าเกิดว่าให้โอกาสถูกที่ถูกเวลา พวกเขาก็สามารถเติบโตได้เหมือนกัน แต่คนส่วนมากเนี่ยถ้ามี growth mindset ก็อาจจะดีครับ ความเป็นผู้นำเก่งแต่เกิดหรือฝึกกันได้ เรื่องนี้มีคำตอบครับ คนทุกคนเนี่ยเห็นกันว่าการเป็นผู้นำเป็นสิ่งที่ฝึกกันได้ มันไม่ใช่การเก่งตั้งแต่เกิดครับ อีกทั้งมันยังมาจากการที่คุณเนี่ยฝึกฝนตัวเองมากกว่าปัจจัยภายนอกซะอีก ลองมาดูการพัฒนากรอบความคิดในเรื่องนี้ครับ คุณทำงานอยู่ในบริษัทที่มีกรอบคิดแบบตายตัว หรือกรอบคิดแบบพัฒนาได้ คุณรู้สึกว่าคนในที่ทำงานเนี่ยคอยตัดสินคุณ หรือว่าคอยช่วยคุณครับ บางทีคุณน่าจะลองให้บริษัทหันมาใช้กรอบคิดแบบพัฒนาได้มากขึ้น โดยอาจจะเริ่มจากตัวเองก่อน แล้วมีวิธีไหนที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้ได้มากขึ้นหรือเปล่า คุณปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงานอย่างไร คุณเป็นเจ้านายหรือหัวหน้าที่มีกรอบความคิดแบบตายตัว หรือว่าแบบพัฒนา คุณให้ความสำคัญกับอำนาจของตัวเอง มากกว่าความสุขสบายของพนักงานใช่หรือเปล่า คุณเคยตอกย้ำสถานะของตัวเอง ด้วยการดูหมิ่นคนอื่นหรือเปล่า คุณพยายามขัดแข้งขัดขาบรรดาพนักงานคุณหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นผู้บริหาร ลองมองบริษัทของคุณผ่านมุมมองของกรอบความคิดทั้งสองแบบ จากนั้นให้ถามตัวเองว่า ถ้าคุณเนี่ยต้องบริหารในแบบของพัฒนา คุณจะทำอย่างไร คนที่มี fixed mindset จะชอบอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่การชื่นชม ยกย่องว่าพวกเขาเก่ง คนที่มี growth mindset จะเป็นคนที่นอบน้อม ถ่อมตัว ตั้งคำถามอยู่เสมอ แล้วก็พยายามพัฒนาตลอดเวลา ไม่ว่าดีหรือร้ายก็พัฒนา คนที่มี fixed mindset เนี่ย พวกเขาเนี่ยจะไม่เห็นประโยชน์จากข้อผิดพลาด แต่คนที่มี growth mindset พวกเขาจะใช้ประโยชน์จากข้อผิดพลาด แล้วก็ feedback ให้มากที่สุดในทีมงานของพวกเขา พวกเขาจะกล้าแสดงความคิดเห็น พวกเขามักจะชื่นชมพนักงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าองค์กรหรือบริษัทของคุณ ธุรกิจของคุณเนี่ยมีคนที่มี growth mindset เยอะ แบบนี้องค์กรก็โชคดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จงใฝ่หาคนที่มี growth mindset และพัฒนาพวกเขา ให้โอกาสพวกเขาขึ้นมา ฝึกอบรม แล้วก็ถ่ายเทประสบการณ์ให้กับพวกเขา องค์กรก็จะเติบโตขึ้นมากเลยนะครับ กรอบความคิดแบบพัฒนาหรือ growth mindset ตั้งอยู่บนฐานของความเชื่อในการเปลี่ยนแปลง และส่วนที่น่าพึงพอใจที่สุดในงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าเราเชื่อเรื่องของการใช้ความสามารถของตัวเอง เรียนรู้ไปด้วย แบบนี้คุณก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับ กรอบความคิดทำให้คนมีทั้งความสุขและก็ความคิด กรอบความคิดทำให้คุณคิดไปไกลได้มากกว่านั้น คนที่มีกรอบความคิดทั้งสองแบบ จะตีกรอบกับสิ่งที่วนเวียนอยู่ในหัวของตัวเอง มันคอยชี้นำกระบวนการตีความทั้งหมด โดยกรอบความคิดแบบตายตัวเนี่ยหรือ fixed mindset จะทำให้ความคิดของคุณพุ่งไปที่การตัดสินเป็นหลัก เช่น นี่มันหมายความว่าฉันเป็นไอ้ขี้แพ้หรือเปล่า เป็นต้น หรือหมายความว่าฉันไม่เก่งกว่าคนพวกนั้นหรอ เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มี growth mindset เนี่ย เขาจะคิดแตกต่างกันไป เขาจะคิดว่าไม่มีใครเก่งกว่าใคร มีแต่การเรียนรู้ มีแต่การลงมือทำเท่านั้นล่ะ การก้าวไปข้างหน้าด้วยกรอบความคิดแบบพัฒนาได้หรือ growth mindset ให้คุณลองนึกถึงเป้าหมายของคุณและดูว่าคุณจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้เป้าหมายนั้นกลายเป็นจริงเร็วที่สุด คุณสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อช่วยให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ คุณจะรวบรวมข้อมูลอะไรบ้าง จากนั้นคุณก็แค่วางแผนการ และแม้ว่าคุณจะมีกรอบความคิดแบบพัฒนาหรือ growth mindset แต่ว่ามันมีเพียงแค่ความคิดนี้ไม่ได้ครับ คุณจะต้องทำให้ชัดเจนด้วยว่า คุณจะทำตามแผนที่คุณวางไว้ และถ้าระหว่างทางมีอะไรต้องเรียนรู้อีกมาก คุณก็ต้องคิดว่าคุณยังไม่รู้อะไรอีกหลายอย่าง แล้วคุณก็ควรเริ่มหาคำตอบของสิ่งเหล่านั้นได้แล้ว เมื่อคุณจะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในกรอบความคิดแบบ growth mindset คุณจะเริ่มฝึกว่า ฉันจะต้องไตร่ตรองอะไร และวิธีคิดอะไรที่คุณควรจะใช้ และฉันจะทำอย่างไร อะไรคือวิธีคิดแบบใหม่ในเรื่องของความพยายาม และเรื่องการเรียนรู้ล่ะ ฉันทำอะไรได้บ้าง เป็นต้น จงหาว่าอะไรคือสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้คุณไล่ตามสิ่งที่คุณสนใจและใฝ่ฝันมานาน จงมองหาการเรียนรู้และการทำในเชิงบวก และถามตัวเองว่า ฉันจะทำอะไรได้บ้างจากเรื่องนี้ ฉันจะเรียนรู้อะไรได้บ้างจากเรื่องนี้ เมื่อเราเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเชื่อมโยงในสมองก็จะเกิดขึ้น สิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าการแลกเปลี่ยนความคิดก็คือ ความคิดเห็นที่คุณมีต่อตัวเอง จงเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วก็ใช้ศักยภาพตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม คุณจะต้องรีดศักยภาพของตัวเองออกมา คุณจงเริ่มที่จะคุยกับตัวเองให้มากขึ้น เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง อย่าเป็นน้ำเต็มแก้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณยังไม่รู้อะไรอีกหลายอย่าง ตอนนี้คุณควรเริ่มได้แล้ว แล้วคุณล่ะจะเริ่มต้นได้เมื่อไหร่ ผู้คนมักจะล้มเลิกในสิ่งที่พวกเขาอยากทำ ผู้คนมักจะเลิกทำสิ่งที่ช่วยคลี่คลายปัญหา ราวกับว่าทันทีที่รู้สึกดีขึ้น เขาก็เลิกกินยาซะแล้วครับ จงเปลี่ยนกรอบแห่งการตัดสินและถูกตัดสิน ไปเป็นกรอบแห่งการเรียนรู้แทน สุดท้ายแล้ว เมื่อคุณได้เจออุปสรรคระหว่างทาง ก็ขอแค่ให้คุณได้วางแผนใหม่ พัฒนาและไปต่อแค่นั้นเอง ถ้าคุณฝึก growth mindset บ่อยๆ มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยเปลี่ยนเป็นอีกคนได้ แทนที่คุณจะเอาแต่เพ้อฝัน แต่ว่าคุณจะกล้าเปิดรับ กล้าเสี่ยง กล้าทำทุกอย่างด้วยการเรียนรู้และใช้ความพยายาม เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นมันเป็นความจริง เพราะฉะนั้นจงเชื่อมโยงทุกอย่างในสมองด้วยการพยายาม การเรียนรู้นะครับ สรุปในช่วงท้ายคนที่มีกรอบความคิดแบบตายตัวหรือ fixed mindset สติปัญญาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ พรสวรรค์เท่านั้นที่เป็นที่หนึ่ง พวกเขาจะหลีกเลี่ยงความท้าทาย พวกเขาจะปกป้องตัวเองหรือยอมแพ้อย่างง่ายดาย พวกเขาจะมองว่าความพยายามเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ หรือแย่กว่านั้น พวกเขาจะไม่สนใจข้อมูลป้อนกลับหรือ feedback ในเชิงลบที่มีประโยชน์ พวกเขาจะรู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคามโดยความสำเร็จของผู้อื่น ถ้าใครเนี่ยที่มีความสำเร็จ พวกเขาจะรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กลง ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงอาจจะหยุดพัฒนาตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ และประสบความสำเร็จน้อยกว่าศักยภาพที่มี ส่วนคนที่มี growth mindset นะครับ หรือคนที่มีกรอบความคิดแบบพัฒนาได้ พวกเขาเห็นว่าสติปัญญาเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ และก็จะนำไปสู่ความปรารถนาที่อยากจะเรียนรู้มากขึ้น พวกเขาจะอ้าแขนรับความท้าทาย มุ่งมั่นพัฒนาต่อไป แม้จะพบกับความล้มเหลว มองว่าความพยายามเนี่ยเป็นหนทางสู่ความเชี่ยวชาญ เรียนรู้จาก feedback เสมอ มองหาบทเรียนอยู่เสมอ มองหาต้นแบบและแรงบันดาลใจ ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงประสบความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ และนี่ก็เป็นสรุปสั้นในช่วงท้ายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับฟัง หนังสือใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา Motivation Podcast สวัสดีครับ